สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปดูศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ตรงไปจาก หาดเตยงามเนาะ
ตู้กดตรงไหนถึงจะเป็นสีเขียว
แล้วก็ตรงขึ้นเขาไปนู่นเลย เสร็จจากเล่นน้ำทะเลที่หาดเตยงามก็เดี๋ยวขึ้นไปชม ศาล เสด็จเตี่ยหน่อย น้ำทะเลตรงนี้ก็สวยนะเนี่ยหาดเตยงามที่เราเพิ่งเล่นกันมาเมื่อกี้ เลียบหาดเตยงามมาครับวงเวียนตรงนี้ แถวนี้มีลิงเยอะ ครับล้อเลียบหาดเตยงามมานะ ล้อเลียบหาดเตยงามมานะครับผม สายขึ้นเขาไปนี่เลยเนาะ ซ้ายมือนะ เล่นน้ำทะเลเสร็จก็แวะขึ้นมาดูได้เนาะชมวิว ที่หาดเตยงามนะครับผม เข้ามานิดนึงก็เจอด่าน ไม่รู้ว่า ต้องแลกบัตรหรือเปล่านะ เขารอต่อคิวเพื่อจะขึ้นไปจุดชมวิวนะครับผมขึ้นไปทีละคัน เราก็มาต่อคิวก่อน แผ่นทอมป่ะเนี่ย <laughs> ประมาณ10 คันแล้วครับผมต่อคิวขึ้นไปชมวิวเนาะ ต่อคิวแป๊บเดียวนะรถมันก็จะค่อยๆขยับไปเพราะว่าคนที่ขึ้นไปเขาก็ลงมาแล้วก็ขึ้นไปต่อ สงสารน้องทหารที่จัดคิวอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวเอาน้ำโค้กที่เราติดมา กับน้ำเปล่าให้น้องเขากิน
น้ำโค้ก
เหลืออีก4 คัน
เอาน้ำมาให้ครับ
ขอบคุณครับ
ให้เขาแล้ว
โอเค เขาว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าขอบคุณครับอย่างเดียว
โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปเราก็ต้องรีบลงเพราะว่าให้คนอื่นเขาขึ้นไปมั่งเนาะ
แล้ว
เราไปถ่ายรูปแป๊บๆนักท่องเที่ยวบางคนขึ้นมาเจอคิวยาวๆก็ไม่รอครับทางขึ้นศาล เสด็จเตี่ยครับ ที่หาดเตยงาม ก็ขึ้นได้เรื่อยๆนะไม่ชันมาก ก็ชันอยู่นะแต่ว่าก็ไม่ชันอะไรมาก เมื่อกี้รอประมาณสัก20 นาทีนะ มารอจุดที่2อีกนิดนึง รออีกที่นึง เขาให้ไปนู่นเหรอ อ๋อ ไปรอคิว ไปฝั่งขวาไปก่อน รอคิวประมาณครึ่งชั่วโมงครับกว่าจะได้ขึ้นมา ลงครับ คนละไม่เกิน 20นาทีเนาะ
เนื่องจากมีคนรอขึ้นหลักจำนวนมาก ขอบคุณครับ
มีจุดประทัดด้วย แหลมปู่เจ้า มา
คุณตู้เลย
ตรงไหนจุดชมวิวอ่ะ อ๋อมีศาลกรมหลวง นี่นะ ซื้อธูปเทียนบูชาหน่อยนะสักการะเสด็จเตี่ยนะ อันนั้นสองชุดสองชุด โอเค เอาประทัดไหม ไม่ต้องนะ
เอาประทัดด้วย
ไม่ต้องนะ
มันจะเอาประทัดน่ะ
ดอกไม้คนละหนึ่งดอก อันนี้ค่าดอกไม้ได้ไหมหรือแยกกัน หยิบไปเลยใช่ไหม เอามา ก่อนครับ พระทัจะพระกาสะมะหะโห สุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ โอ้พ่อไป อ๋อตรงนี้จุดชมวิว สวยไหม สวยไหม
สวยอ่ะ
โอ้ วิวสุดยอดมากเลยครับ อันนู้นคืออะไรอ่ะ มองเห็นไกลๆนู่นคือ ตรงหาดน้ำใสแล้วมั้งตรงนั้น โอ้วิวอย่างนี้ครับเพื่อนๆ วิวสวยงามมากจุดนี้คือแหลมปู่เจ้าเนาะ มาไหว้สักการะกรมหลวงชุมพรนะครับ ถิ่นขจรราชนาวีนะ วิว ธรรมชาติ สุดยอดมากครับวิวแบบ สุดลูกหูลูกตาจริงๆ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะที่ต่อคิวขึ้นมาเมื่อกี้ประมาณ30 นาที เป็นหมู่เกาะสัตหีบ บรรยากาศดี คนมาถ่ายรูปเยอะเหมือนกันนะไหนลิงตรงไหน
ลิง ลิง
อ๋อ
น่ะ
ลิงอ่ะมีลิงด้วยมีลิงด้วยเอาไปดูสิไปดูสิ
ตัวเบอเริ่มเทิ่มเลย ลิงลพบุรี
มันจับมือได้ไหม มีลิงด้วย
ไข่โตจังอ่ะ
ชอบไหม
ชอบมากเลยครับ
ถ้ามองไปตรงนี้ก็จะไม่เห็นหมู่เกาะแต่ถ้ามองทางซ้ายมือก็จะมีหมู่เกาะ ของ ฐานทัพเรือสัตหีบอยู่นะครับตรงนี้สวยมาก บรรยากาศ น่าขึ้นมาชมสักครั้งนะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ขอความร่วมมือให้ขึ้นมาประมาณ ไม่เกิน 20 นาทีนะ
มีห้อง VIP ด้วย ห้อง VIP
อ๋อด้านบนมีห้องน้ำด้วยครับ ไม่ใช่ ห้องสงฆ์ มีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงเนาะ ด้านบนนี่เป็นอะไรอะ เป็นประภาคาร ประภาคาร เดี๋ยวขึ้นไปดูประภาคารหน่อยไป อ๋อด้านบนนู้นห้ามถ่ายภาพ
ตรงนี้ก็มีอ่ะ
ตรงนี้ก็จะมีเรือจำลองมีอะไรอย่างเงี้ยให้ดูเนาะ มี ส่วนย่อของเรือให้ดู มันก็จะติดกระจกหน่อยนึงไม่เห็น เป็นส่วนย่อของเรือชนิดต่างๆ จัดสร้างให้ดูให้เด็กๆดูชมได้อ้าวไปปอน
แป๊บนึง
สนใจเหรอ
สนใจมากเลยอ่ะ
สนใจไหม
น่าสนใจมากๆ
มันคืออะไรเนี่ยเรือรบไงเรือรบ น้ำอ่ะ
เฮ้ยตุ๊กตาหนูมา
เดินดูตามไปปะ เขาห้ามถ่ายรูปนั้นตรงนั้นน่ะเขาให้เดินดูแค่เรือนะ อ๋อห้ามถ่ายภาพ
เฮ้ยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลยอันนี้ใหญ่ขึ้นมาก หูอันนี้โคตรใหญ่เลย
เรือรบเรือรบ
เรือรบใหญ่จัง
เรือรบ
อันสุดท้ายเรือหลวงประจวบ
ประจวบคีรีขันธ์
คีรีขันธ์
สุดแล้วมั้งสุดทางแค่นี้มั้ง
สุดท้ายแค่นี้
เดินวนกลับเนาะ มาดูแค่นี้ใกล้ๆรอบๆเอาตรงนี้เขาให้เดินขึ้นมา แล้ว วันนี้ก็มีประชาชนขึ้นมาสักการะศาลเสด็จเตี่ยเยอะพอสมควรนะครับเพื่อนๆ ไป เราก็ได้มาแล้ว
ป่ะ
ใครยังไม่เคยมาเนาะ มาเที่ยวหาดเตยงามก็ควรจะขึ้นมาชมวิวสักครั้งหนึ่ง ตรงนี้อะไรเนี่ยลูกระเบิดด้วย ระเบิดระเบิด ปอน รถก็จะขึ้นมาจอดได้ประมาณสัก เท่าที่ดูด้วยสายตาก็ไม่น่าจะเกิน15 คัน เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีคนต่อ ต้องนักท่องเที่ยวต้องคอยต่อคิวขึ้นมานะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราลงละ ใช้เวลาไม่เกิน15 นาที อันนี้คือคนที่เขารอขึ้นมา พอเราลงมาเขาก็จะขึ้นไปได้อะ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ